สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ตอนนี้วันมาถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ มีเวลาตอนเช้านิดหน่อย สิ่งที่เรารอคอยก็คือดอกไม้บาน แล้วก็ดอกเชอรี่เริ่มบานแล้วค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะคะ ตรงนี้คือบิยอนวีกาโซน ตึกใหม่เมืองใหม่ ก่อนถึงตัวเมืองออสโลนะคะทุกคน เรียกว่าปากทางเข้าตัวเมืองกันเลยจ้า จะมีต้นซากุระหรือดอกเชอรี่สีขาว สวยมากๆค่ะ บานเร็วแล้วก็ร่วงเร็วมากนะคะ เราต้องมาชมกันค่ะ อันนี้เป็นเชอรี่สีชมพูค่ะ กลีบเขาจะบางๆ บานเร็วแล้วก็ร่วงเร็วมากนะคะ ต้นเล็กๆก็ดอกเต็มเลยทุกคน ส่วนข้างหน้าเป็นเชอรี่สีขาวค่ะ เราจะเดินย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน มันก็เลยเห็นเป็นมืดๆค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันใจ อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง โอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
โอเคค่ะ ดอกแมกโนเลีย บางคนเรียกจำปีฝรั่งนะคะทุกคน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกบัวค่ะ กลีบจะบางๆ เวลาออกดอกคือจะบานเต็มต้นเลยนะคะ ฝรั่งเชื่อว่าดอกแมกโนเลียคือดอกแห่งความโชคดีค่ะ โอเคค่ะทุกคน พาทุกคนชมความงามของดอกไม้สองอย่าง ส่วนตอนนี้วันต้องนั่งรถเมล์ต่อไปทำงานอีกหนึ่งต่อค่ะ วันนี้มาทำงานเช้ามากๆนะคะ หลังจากแวะถ่ายรูปดอกไม้สวยๆ ฝากพี่ๆน้องๆที่เมืองไทยแล้ว เรามีเวลาที่จะเอาขวดไปแลกเป็นเงิน แล้ววันนี้นะคะข้าวสารหมด ต้องแบ่งเงินที่เราเก็บขวดได้จากงานแม่บ้านโรงแรมนะคะทุกคน เราไม่ได้ไปเดินเก็บตามข้างถนนนะคะ เราเก็บจากงานที่เราทำในโรงแรมจ้า วันนี้เราเอาขวดมาพันนะคะ แล้ววันก็จะแลกเป็นข้าวสารไปไว้หุงที่ทำงานค่ะ ทุกครั้งที่ข้าวสารหมดในที่โรงแรมนะคะ หลักๆเลยก็คือวันจะกินข้าว เราอยู่สวีเดนเราจะทำแต่กับข้าวไปกินค่ะ ส่วนข้าวเราจะหุงที่ทำงาน ซึ่งจะเป็นห้องแคนทีนหรือห้องทานอาหาร พนักงานทุกคนจะมาทานอาหารที่นี่ แล้ววันจะบอกทุกคนเสมอค่ะว่า ถ้าเห็นหม้อหุงข้าวแล้วเห็นว่ามีข้าว ทุกคนกินได้เลยนะ โดยไม่ต้องขออนุญาต คือวันเป็นคนบอกเขาเองนะคะ จึงเป็นต้นเหตุที่หัวหน้าชอบพูดเล่นๆกับวันค่ะ ว่าวันมาทำให้เพื่อนนิสัยเสียหมด เพราะว่าเขาปกติเวลาฝรั่งเขาจะกินของใครเขาจะถามก่อน แต่วันมาบอกเขาเสมอค่ะว่าพวกซอสน้ำเครื่องปรุงอะไรต่างๆที่อยู่บนโต๊ะที่เป็นอาหารไทยของวันเองทุกคนกินได้เลย มาม่าถ้าใครอยากกินกินได้เลย เพียงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นว่าอะไรหมด ต้องบอกวัน วันจะได้ซื้อมาเติมให้ อย่างข้าวสาร เมื่อก่อนหัวหน้าคนเก่าเขาจะช่วยวันออกเงินตลอดเลยนะคะ หัวหน้าคนนอร์เวย์ เขาจะออกค่าข้าวสาร เขาจะซื้อหม้อหุงข้าวให้วันค่ะ นอกนั้นก็คือวันไม่เคยเก็บเงินจากเพื่อน แต่ก็จะมีนานๆครั้งเพื่อนบางคนก็จะเอาเงินมาให้แล้วบอกว่าช่วยค่าข้าวสารนะเธอ แต่ถ้าไม่ได้เงินจากเพื่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันมีเงินจากที่วันเก็บขวดมาแลกแบบนี้ ส่วนวันนี้มีงบแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือมาจับขวดนะคะ ที่ใกล้ๆกับที่พันขวดจะมีที่ล้างมือและสบู่ให้เราค่ะ เราก็ล้างมือด้วยสบู่นะคะ เท่ากับว่าวันนี้เราได้งบค่าข้าวนะคะ ก็เรียกว่ามันได้มาฟรีๆน่ะทุกคน วันเป็นคนแบบนี้ ถ้าวันได้อะไรจากใครแบบที่เราไม่ได้ลงมือลงแรงหรือไม่ได้ทำงานนะคะ วันจะแบ่งปัน การแบ่งปันก็ถือว่าเป็นการคืนต่อ <laughs> อันนี้เป็นข้าวสารที่วันซื้อนะคะ ตรงนี้จะมีข้าวไทยหลายอย่างเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการตอบแทนสังคมนะคะ ตอบแทนอะไรก็ตามค่ะ ที่ช่วยทำให้ชีวิตเราได้อะไรมาง่ายๆนะคะ วันก็จะแบ่งปัน วันมีความเชื่อแบบนี้ วันอาจจะไม่ค่อยได้ทำบุญกับพระนะคะ แต่วันชอบแบ่งปันคนมากกว่าค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ข้าวสาร 4 กิโล ก็กินได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน แล้วก็เหลือเงินเก็บอีก 70 โครน ตอนนี้ข้าวแพงแล้วอ่ะ อันนี้ถุงหนึ่ง 70 โครนนะคะ 70 โครน ประมาณ 250 บาท 4 กิโล 250 บาท เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ